ปึ๊บ ในนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่ากล่อง ทุกคนเชื่อไหมครับว่ากล่องใบนี้ สามารถใส่ของได้มากมายเลย โดยที่เราจะใส่ของไปเท่าไหร่ก็สามารถมีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากๆนะครับผม เชื่อกันไหมฮะ เชื่องั้นผมไม่เล่นต่อแล้วนะ <laughs> เชื่อใช่ไหมฮะ แต่อยากทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเรามาลองกันเลยครับ นี่นะครับผม ผมชอบถ่ายรูปนะครับก็เลือกรูปที่ชอบมานะครับเป็นรูปเฮียกับหนูน่ารักแล้วก็หล่อมากๆครับเดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยครับผม แล้วผมเป็นคนชอบเล่นเกมนะครับผมเราก็ใส่จอยเกมลงไปครับ สมุดโน้ตกับปากกานะครับผม ตื่นเต้นกันไหมฮะ ผมก็ตื่นเต้นนะครับผม ทุกคนคิดว่าหลังจากเนี้ยกล่องใบนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ดีแล้วครับที่ไม่รู้ <laughs> มาดูกันครับ โอ้มาเลยก็เกยมาเลยก็เกยมาเลยก็เกย เฮีย ปุ๊บ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับผม เห็นไหมล่ะครับกล่องใบนี้สามารถใส่ของได้มากมายนะครับงั้นผมขออนุญาตใส่ของเพิ่มไปได้ไหมครับ ถ้าใส่หนูนิวลงไปน่าจะต้องใหญ่กว่านี้นะครับ ขอใส่ บทละครนะครับผม ใส่อะไรดีนะ ใส่อะไรนะครับ ใส่โต๊ะ ไม่ได้ครับทุกคนโต๊ะมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับผม ใส่นี้ละกัน นี่หูฟัง Oppo นะครับOppo Watch Free นะครับผม อะไรนะครับ เราลองมาลุ้นกันอีกรอบนะครับผมว่าข้างในนี้จะเป็นยังไงนะครับผม อะไรนะฮะ โอเค โอมจะเสกคาถาไม่เอาดีกว่าครับโอมเพียง 3 2ตั้งใจดูดีนะครับผม ฮึบ เป็นไงล่ะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่ว่างอีกนะครับผม โห ยังมีพื้นที่ว่างเหลืออีกตั้งเยอะเลยครับ ทุกคนรู้ไหมฮะยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่มีความจุมากกว่านี้นะครับ อยากรู้กันแล้วสิ นั่นก็คือ ไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์นะครับผม เอาแล้วนะครับผมจะตั้งใจเสกแล้วฮะ ขอซาวหน่อยครับขอซาวหน่อยฮะ โอมเพียง ปุ๊บ นี่ไงครับผม Oppo A96 ความจุ 2 เท่า ROM 256 จิกนะครับผมเพิ่มความจุเติมความจอยทุกคนได้ฟันกันแน่นอนนะครับผมไม่ว่าคุณจะเก็บรูปภาพวิดีโอนะครับหรือไฟล์ใดๆนะครับผมก็ไม่อั้นนะครับจุแบบจุกๆนะครับผมมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ มีเอาไม่ได้ประมูลนะครับผม <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ Oppo A96 เพิ่มความจุเติมความจอยครับ